โอ้พี่โค้ก
ว่า
หน้างานเขาบ่นมาบอกว่าดินเราเปียกไปว่ะ
คนไหนวะ
หน้างานอ่ะ
ใครวะคนไหนวะ
ก็ไม่รู้หน้างานเขาบอกว่าดินเปียกไป
ไอ้สัตว์อย่าให้กูรู้นะ
แล้วดินเราเปียกจริงเปล่า
ไม่เปียกเท่าไหร่นะ กูเนี่ยกูตักอะไม่ค่อยมีเปียกอยู่แล้วกูเนี่ยกูคัดดินอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมึงมึงอะเนี่ยมึงดูก็แล้วกันดินกูจะเปียกตรงไหนวะ
โอ้โห ดินมันเป็นแต่กล้อง
ฮะ
ของเราก็แห้งนี่ว่ะ
เออแล้ว
มองไงเปียกวะ
เออ ไอ้เหี้ยกูเนี่ยขึ้นเลยนะพูดไปกูขึ้นเลย แม่งดูถูกฝีมือกูมากเกินไปแล้ว
ว่าเราจกแห้งๆแล้วนะ
เออเนี่ยรถรถเดินตามได้เลยนะ
อ่า
เออ
ไม่มีลื่นอ่ะ
ไม่มีลื่นหมาเดินหมายังไม่จมอ่ะ
อ่า
ว่าโธ่
แล้วบอก
แม่งเอ้ย
แล้วก็บอกดิเราเปียกบนนู้นบนนี่นะ
เออ เออเขาบอกหมาเดินจังจมแม่
เออ
ไอ้เหี้ยมันจมตรงไหนวะดินกูเปียกไม่ไหววะเนี่ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
อ่า แต่รอบแล้วกันเรื่องดินน่ะ
หลายรอบแล้วไอ้สัตว์หลายรอบแล้วเรื่องดินเนี่ยหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า บอกว่าดินเปียกไปโถ่เอ้ย
เออ ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ
อ่า